เรากลับมาอยู่กันในโรงงานไอติมของเจอรี่นะครับ ตอนนี้มีอัปเดต chapter ใหม่นะฮะ เออแต่เกมนี้เขาไม่เรียกเป็น chapter นะ เขาเรียกเป็นฟลอร์นะฮะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะครับ มีอัปเดตชั้นที่สองเพิ่มขึ้นมานะฮะ ครั้งที่แล้วชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราออกมาได้นะครับ หนีมาได้แต่ว่าเหมือนกับตัวประกันนะฮะ ใคร trade อะไรเนี่ย ตัวประกันนะฮะ ชื่อว่าแอนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะโดนดึงกลับไปนะฮะ ยังอยู่ในโรงงานอยู่ เราอาจจะต้องไปช่วยเธอกลับมานะฮะ chapter ที่สองเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันนะฮะ อ่าเข้ามากลางเกมนะครับ เหมือนจะเป็นนี่ไงชั้นที่สองนะฮะ ต้องหนีทางนี้เป็น เหมือนเป็นลิฟต์อีกแล้วใช่ไหม ใช้ฟันเฟือง มีคีย์การ์ด แล้วก็มีเพื่อนวิ่งอยู่ ขอสำรวจก่อน อันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องส่วนผสม สูตรทำไอติม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้างหลังเราเป็นที่ตักไอติมด้วย ใช้กรรไกรแล้วการ์ดอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอเพื่อน อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย The Painting เสียงอะไร ใครเจาะอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ มีอัปเดตอันนี้ด้วย เราสามารถ <coughs> เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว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 ไม่ใช่เจอรี่เหรอ ทำไมหัวเป็นเฟืองอย่างเงี้ย เขาคือใคร อะไรเนี่ย ก็ว่าเสียงอะไรเหมือนใครเจาะพื้น เฮ้ย นาย ทำไมนายเป็นอย่างนั้น ทำไมหัวนายเป็นอย่างนั้น ไปทำอะไรมา แสดงว่าไม่ใช่เจอรี่นะฮะ เอ่อ เราต้อง อันนี้ผมถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ถืออะไรอยู่ในมือยังไม่รู้เลย ตรงนี้มีกุญแจฟ้าอยู่ กุญแจก่อนดีกว่า เนี่ยข้างบนนะฮะ มีให้เห็นเลยว่าเพื่อนหยิบอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ใครหยิบอะไรอยู่ แล้วก็ดีนะ แต่มันไม่รู้ช่วยหรือเปล่า ห้องนี้เราเข้ามาแล้วเมื่อกี้ อันนี้เป็นโกดัง คือก็ยังอยู่ในโรงงานใช่ไหมชั้นที่สองก็ยังเป็นโรงงานอยู่ ตรงนี้วางไม้หรือเปล่า มีคนมาวางแล้ว กุญแจเขียวนะครับ กุญแจฟ้าห้องไหนอะ ประตูเปิดไม่ได้ กุญแจเขียวไปอีกทางหนึ่ง อันนี้ลงได้ คือ map มันค่อนข้างกว้างนะครับ เจอรี่น่าจะไล่ยากอะ map นี้ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ได้ยินเสียงหมา เออทำไมมีหมาอยู่ข้างบน มีการ์ดอยู่ข้างในฮะ ต้องใช้กรรไกรตัด กรรไกรเมื่อกี้ที่รังตรงนู้นด้วย ตรงนี้ด้วย หมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึงเจ้าหมา หากรรไกรก่อน กุญแจเขียว ห้องไหน เสียงอะไรพังตลอดเลย มีใครพังอะไรเนี่ย เฮ้ย กุญแจฟ้า กุญแจเขียวอยู่นี่ อันนี้หนังสติ๊ก นี่ยังไม่มีใครเปิดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เวลาจะหมดแล้วนะเฮ้ย ข้างบนฮะกุญแจเขียว อ่าทางนี้ เฮ้ยเพื่อนเล่นไกลเหรอ ตัดเลยเพื่อนตัดเลย เอา ตัดแล้วทำไมยังไม่ลงมา อ๋อต้องมีการ์ดก่อน อ๋อกุญแจเขียวไปเปิดตรงนู้นก่อน โอเคโอเค ไม่น่าจะทันนะฮะ เอาเป็นว่าสำรวจ map ก่อน เหลืออีกสามนาที อ๋อมีบอกตำแหน่งด้วย ว่าของที่เราถือใช้ตรงไหนหรือเปล่า อันนี้คือเฟือง อ๋อ น้ำยาละลายน้ำแข็ง เฟืองสีม่วง ตรงนี้ใช้ ไขควงฮะ มีบันไดอยู่ตรงนี้ บันไดต่อตรงนี้ใช่ไหม นี่เรียบร้อย ขึ้นมาตรงนี้ได้ แต่ว่าต้องมีไขควงก่อน อืม อันไหนใช้ไปแล้วก็หายไปเลย เออดีแฮะ น้ำยาเออเพื่อนตรงนี้น้ำยา น้ำยา น้ำยา เฟืองม่วง ยังไงไม่น่าจะผ่านอยู่แล้ว หยิบไปเลยหยิบไปเลย เอ่อ ไขควง ยังไม่มีคนหยิบฮะ อยู่ไหน ไปหาก่อน เจอรี่ เฮ้ยนาย นายจับน้องหมาไปทำไม นายจับน้องหมาไปทำไม มานี่ มานี่เลย มาดิ มานี่ บอทหรือคนเนี่ย น่าจะคนนะ คน <laughs> คนชัวร์ <laughs> เจอรี่ นี่ <laughs> เจอรี่ เฮ้ย เฮ้ยนาย มาเล่นกันก่อนมา เห็นในเวลาจะหมดแล้ว เมื่อก่อนนี่เราฝึกวิดพื้นบ่อยมาก เห็นไหม นี่ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เพื่อความแข็งแรงของร่างกายเพื่อน เราต้องฝึกวิดพื้น โอเคไหม กระโดดก็ได้ เออเออเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเจอรี่ เพื่อนหยิบของหมดแล้วฮะ เหลืออีกสองชิ้น เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปอาจจะผ่านก็ได้ อย่านะเจอรี่ เจอรี่ อย่าเจอรี่ เจอรี่ เจอรี่ แต่ไม่เป็นไร รู้สึกว่า respawn ได้ ยี่สิบสี่ Robux ไม่เป็นไร เจอรี่ ทำไมนายใจร้ายอย่างนี้ อ่า เราต้อง เฮ้ย ครบแล้ว เหลืออะไรอีกอะการ์ด การ์ด การ์ด จำได้ว่าเพื่อนมีการ์ดอยู่ ไขควงตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ไขควงไปไขตรงนู้น การ์ด จำได้ว่าเพื่อนถือตอนแรกไปไหนแล้วอะ ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย เพื่อนถือมาโชว์เราอยู่นะฮะตอนแรก ต้องการเวลาเพิ่มไหมคลิกสิ เพิ่มเวลาได้ด้วยเหรอ เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมัน pay to win สี่สิบห้าวินาที เป็นไง เป็นไงเจอรี่ pay to win ในแบบเนื้อเรื่อง นายไม่เคยเจอละสิ เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน การ์ดอยู่นี่ อ๋อคนละอันกันเหรอ ต้องการ์ดแดง อันนี้การ์ดเหลือง เจอรี่ เรามี สี่สิบห้า วินาที สุดยอดไปเลยไหมล่ะ เอ่อไขควงเปิดหรือยังยังใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว อืม นู่นอ๋อ โอเคโอเคมีตำแหน่งบอกให้ ดีดีดี อ่าโอ้ยเราต้องเอานี้ลงมาก่อนไขควงก่อนเพื่อน เพื่อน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  เพื่อนที่ถือไขควงผู้หญิงเมื่อกี้เอาไปไหนแล้ววะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เพิ่มเวลา <laughs> เดี๋ยวก่อน ไขควงไปไหนแล้ว ไขควง เพื่อนเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนเมื่อกี้ เดี๋ยวนะฮะ ไขควง เฮ้ยช่วยกันหน่อยเราเพื่อนอุตส่าห์ต่อเวลาให้เนี่ยเปลืองนะเฮ้ย สี่สิบห้า Robux เลยนะไขควงไปไหนแล้วเนี่ย แล้วไปยืนอะไรกันตรงนั้น รู้แล้วว่าตรงนั้นแต่ต้องมีไขควงก่อนไม่ใช่เหรอ ไขควงไปไขไม่ไขควงอยู่ที่ใครอะ ไม่ใช่อันนี้คือนี่คือการ์ดการ์ดตรงนู้นไขควงหายไปไหน ต่อเวลาไหม <laughs> เออนี่ไงไขควงเอากุญแจทองไปทำไม แล้วไขควงไปไหนแล้วเพื่อน ถือยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนอีกสี่สิบห้า Robux เออ เจอรี่บอกว่าพอเฮ้ ขอไปเล่น map อื่นบ้าง อ่าน่าจะอยู่แถวนี้เจอรี่อยู่แถวนี้แต่ไขควงไม่รู้ เออเดี๋ยวก่อน ไม่ช่วยกันเลยเพื่อนไขควงอะ ใครถือไปไหนอันนี้กรรไกร มันต้องแถวนี้มันต้องแถวนี้ เพราะว่าผู้หญิงเมื่อกี้ถืออยู่แถวนี้นะฮะ ไขควง ไม่ต่อแล้วนะ รอบนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวไปรอบหน้าดีกว่า ใครถือนี่ไงโอ้โห ไม่ทันฮะ ต่อดีไหมต่อดีไหมเพราะเรารู้แล้วว่าของอยู่ไหน เพราะเรารู้แล้วว่าของอยู่ไหน <laughs> Unlimited time เวลาไม่จำกัด แล้วของแล้วคนหายไปหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ คนหายไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เจอรี่รอแป๊บหนึ่ง โอ้โห อือ เรียบร้อยต่อไปการ์ดเมื่อกี้ ที่ห้องเดิมแล้ว มันนอนอะไรกันตรงนี้ล่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมอุตส่าห์เสียตังค์ไปเยอะ <laughs> ถ้าไม่ผ่านนี่ไม่ได้แล้วนะ โอ้ย เจอรี่บอกอ๋อเพื่อนหยิบไปแล้วเหรอ การ์ดไปไหนอะ เจอรี่บอกจะต่ออะไรนักหนา ขอไปเล่นกับคนอื่นบ้าง ใครหยิบการ์ดไปเนี่ย การ์ดไปไหนเอ้ยการ์ดเปิดแล้วอันนี้ข้างหน้าเออ โอ้โหประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้าเปิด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 แล้วเพื่อน เพื่อนรีบเปิดเพื่อนรีบเปิดการ์ดอยู่ที่ใคร เบคอนเบคอนอยู่ไหน เบคอน เบคอนวิ่งมาเร็วเร็วเร็วเบคอนเร็ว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 เดี๋ยวก่อนโอ้ยมันดักหน้าเบคอน ก็จะยืนไปยืนมาไปเปิดดิให้ เบคอน ถ้าไม่เปิดนะ เร็ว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  เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเร็ว กดกด กดเออ น้องหมา โอ้โห <laughs> ด้วยพลังแห่ง Robux ได้จากจบมา ดีเลยรอบเดียว เอา เฮ้ยมาเร็วน้องหมา มานี่ เดี๋ยวก็โดนจับไปอีกหรอก เอออย่างนั้นแหละ โอ้ต้องขึ้นไปข้างบนอีกแล้วฮะ คือยังช่วยแอนไม่ได้ใช่ไหม คือมาช่วยหมาใช่ไหมเนี่ย อะไรกันเสียงอะไร จบโอ้โห <laughs> ผ่านด้วยพลัง Robux เอาละฮะนี่ก็คือเจอรี่ไอศครีมนะครับชั้นที่สองนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ